สวัสดีค่ะ วันนี้รายการสผผ.คลายทุกข์พบกับดิฉัน ชนกนันท์ กัลหะ เจ้าหน้าที่สอบสวนจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน วันนี้ดิฉันก็จะนำเรื่องร้องเรียนมาเล่าสู่ทุกท่านฟังค่ะ เป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่ทะเลสาธารณะในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในตอน หน่วยงานรัฐตรวจสอบล่าช้าเหตุถมทะเลบุกรุกที่สาธารณะ ในเรื่องนี้นะคะ เรื่องราวเนี่ยก็ได้เริ่มต้นมาในช่วงประมาณปี 2565 ค่ะ ก็ได้มีชาวบ้านในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ สังเกตเห็นว่าบริเวณพื้นที่ชายทะเลดังกล่าว ได้มีการนำเศษวัสดุเศษเหล็กเศษท่อปูนค่ะนำมาทิ้งในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะคะ แล้วก็ทางชาวบ้านเองเนี่ยพอพบเห็นว่ามีการนำเศษวัสดุมาทิ้งก็ได้มีการร้องเรียนไปยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทางรัฐบาลค่ะ ก็คือ 1111 นั่นเองค่ะ ภายหลังที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะคะ เขาได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยเขาก็ได้มีการส่งต่อเรื่องร้องเรียนผ่านทางระบบค่ะ ไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการเองนะคะ ก็ได้มีการส่งต่อเรื่องไปยังอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ และทางอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ ก็ได้มีการส่งไปยังเทศบาลในเขตพื้นที่นั้นค่ะ และทั้ง3หน่วยงานเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกันค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยทางชาวบ้านที่ร้องเรียนนะคะ เขาร้องเรียนมาแบบไม่ประสงค์ออกนาม ก็ทำให้ทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบได้ค่ะ ภายหลังจากการที่เขาได้ร้องเรียนไปนะคะ ก็ระยะเวลาล่วงเลยมากว่า 2 ปีแล้วค่ะ เรื่องที่ร้องเรียนเนี่ยก็ไม่ได้รับความคืบหน้าแต่อย่างใด และในส่วนของพื้นที่ที่ได้มีการนำเศษวัสดุไปทิ้งเนี่ยก็ยังมีเศษวัสดุเศษปูนเศษเหล็กอยู่เช่นเดิมค่ะ ทางชาวบ้านนะคะ ก็เลยได้ร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ เพื่อให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องค่ะ ก็ภายหลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ได้รับเรื่องร้องเรียนไว้พิจารณาแล้วเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบค่ะดำเนินการลงพื้นที่เพื่อจัดประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและตรวจสอบพื้นที่จริงค่ะ ในการประชุมหารือนะคะ ก็ได้มีการประชุมร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการ แล้วก็กรมที่ดิน แล้วก็เทศบาลในเขตพื้นที่ชายฝั่งทะเลดังกล่าวค่ะ ภายหลังจากที่ได้มีการประชุมหารือร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะ เป็นพื้นที่สาธารณะอันเป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ก็เช่นนี้แล้วเนี่ยทางสำนักงานผู้ตรวจก็ได้มีข้อเสนอแนะในที่ประชุมค่ะว่าให้ทางบริษัทเอกชนแห่งนั้นนะคะดำเนินการยื่นขอรังวัดไปยังที่ดินจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ ก็ทางเทศบาลเองด้วย แล้วก็ทางบริษัทเอกชนเองด้วยค่ะ ก็พอยื่นขอรังวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ผลการสอบรังวัดค่ะ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะจริงค่ะ เมื่อทางเทศบาลทราบเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ เขาก็ได้มีคำสั่งไปยังบริษัทดังกล่าว ให้ดำเนินการรื้อถอนเศษวัสดุ เศษท่อปูนออกจากพื้นที่ค่ะ ก็ทางบริษัทเองเมื่อได้รับทราบนะคะ ก็ดำเนินการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าเรื่องร้องเรียนนี้นะคะ เป็นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการลุกล้ำลำน้ำชายฝั่งทะเลค่ะ อันเป็นพื้นที่สาธารณะตามพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทยค่ะ ซึ่งก็มีกรมเจ้าท่าค่ะ มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาลำน้ำชายหาดชายทะเลค่ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ ทางกรมเจ้าท่าเองเนี่ยก็มีอำนาจในการดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิดได้ค่ะ และก็ได้มีการถ่ายโอนอำนาจหน้าที่ดังกล่าวนะคะ ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อที่ให้มีอำนาจในการดูแลรักษาค่ะ ตามเรื่องร้องเรียนนี้นะคะ ก็คือทางเทศบาลนั่นเองค่ะ ค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ทางผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ ก็ได้มีคำวินิจฉัยยุติเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่ทางผู้ร้องเรียนค่ะ ได้รับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมแล้วค่ะ และทางผู้ตรวจการแผ่นดินเองเนี่ยก็ได้มีข้อเสนอแนะไปยังจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ให้ดำเนินการ ทำป้ายประกาศปักในบริเวณพื้นที่นั้นค่ะ เพื่อให้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะ และเพื่อป้องกันการลุกล้ำในอนาคตนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าประชาชนท่านใดได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐค่ะ ก็สามารถร้องเรียนมายังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินผ่านทางสายด่วนของเราได้ค่ะ ก็คือเบอร์ 1676 นั่นเองค่ะ ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ชนกนันท์ขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ